อำเภอหัวหินและอำเภอชะอำจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์และทำบุญถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันพ่อแห่งชาติค่ะ วันที่ 5 ธันวาคม 2567 เวลา 10 นาฬิกา ที่ห้องประชุมชั้น 3 สถานีวิทยุโทรทัศน์การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นางยุวนิช สอนศิลป์ ผู้อำนวยการสถานีวิทยุโทรทัศน์การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ทำบุญถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ และวันปฐมฤกษ์ออกอากาศการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียมครบรอบ 29 ปี ได้รับเกียรติจากนายนพพร วุฒิกุล นายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน เป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยพลตรีนรุต นินมาก อดีตผู้บัญชาการค่ายสมเด็จพระสุริโยไทยและภรรยา ผู้ช่วยศาสตราจารย์นภาพร นาคทิม รองอธิการบดีประจำวิทยาเขตวังไกลกังวล พันตำรวจโทสัตยาเสโลรังสี รองผู้กำกับการถวายอารักขาและรักษาความปลอดภัย กองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาค 7 แขกผู้มีเกียรติจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชนร่วมประกอบพิธี โดยนิมนต์พระครูโอภาสกาญจนธรรมเจ้าคณะตำบลหัวหินเขต 2 เจ้าอาวาสวัดสะพานขี้เหล็กเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พร้อมพระสงฆ์จำนวน 10 รูป สวดเจริญพระพุทธมนต์ประกอบพิธีทางสงฆ์เพื่อความเป็นสิริมงคล มูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมในพระบรมราชูปถัมภ์ได้จัดตั้งขึ้นในปีพุทธศักราช 2538 ด้วยพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่ทรงมีพระราชปณิธานให้นำเทคโนโลยีดาวเทียมที่ทันสมัยที่สุดในขณะนั้น มาช่วยแก้ปัญหาด้านความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา การขาดแคลนครู ครูไม่ครบชั้น ครูไม่ตรงสาขาของโรงเรียนขนาดเล็กในพื้นที่ห่างไกล จึงทรงพระราชทานพระทรัพย์ส่วนพระองค์ เป็นทุนประเดิมจำนวน 50 ล้านบาท และทรงพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ใช้ตราสัญลักษณ์เฉลิมฉลองสิริราชสมบัติ 50 ปี พุทธศักราช 2539 ให้เป็นเครื่องหมายของมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมในพระบรมราชูปถัมภ์สืบมา โดยเริ่มออกอากาศการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียม เป็นปฐมฤกษ์ในวันที่ 5 ธันวาคม 2538 เพื่อเฉลิมพระเกียรติในวโรกาสทรงครองสิริราชสมบัติครบ 50 ปี ในปีกาญจนาภิเษกพุทธศักราช 2538 ในวันนี้เพื่อเป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพและวันปฐมฤกษ์ออกอากาศการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียมครบรอบ 29 ปี จากนั้นนายพลกิจพวงวลัยศิลป์นายอำเภอหัวหิน พร้อมด้วยนางอุษาพวงวลัยศิลป์นายกกิ่งกาชาดอำเภอหัวหิน ร่วมกิจกรรมคิดถึงพ่อ บริจาคโลหิตเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและวันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวาคม 2567 ที่สถานีกาชาดหัวหินเฉลิมพระเกียรติ อำเภอหัวหิน มีประชาชนต่างทยอยเข้ามาบริจาคโลหิตกันอย่างต่อเนื่อง เมื่อวันที่ 5 ธันวาคม 2567 และที่อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี นายแก้วคงวงศ์ นายอำเภอชะอำ เป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล ในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร วันชาติและวันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวาคม 2567 โดยมีคณะสงฆ์เมืองชะอำ คณะผู้บริหารเทศบาลเมืองชะอำ เทศบาลตำบลนายาง เทศบาลตำบลบางเก่า ข้าราชการ พนักงาน คณะครูโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองชะอำ ภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชน เข้าร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียงกัน ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอชะอำ โดยในพิธีพระเถรานุเถระเมืองชะอำจำนวน 10 รูป นั่งอาสนะสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ หัวหน้าส่วนราชการร่วมถวายเครื่องไทยธรรม ทอดผ้าไตรจำนวน 10 ไตร จากนั้นประธานในพิธีได้นำหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการทุกภาคส่วนและประชาชน ร่วมกันทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระภิกษุสงฆ์ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พร้อมกันนี้นายอำเภอชะอำได้เป็นประธานในพิธีวางพานพุ่ม ถวายราชสักการะ ณ มณฑลพิธีหอประชุมที่ว่าการอำเภอชะอำ โดยมีหน่วยงานในพื้นที่เข้าร่วมวางพานพุ่มดอกไม้ หน้าพระบรมฉายาลักษณ์ตามลำดับ และร่วมกันกล่าวน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร วันชาติและวันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวาคม 2567